พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เราพบกันในวันนี้วันอาทิตย์เช้าวันอาทิตย์ พระวจนะของพระเจ้าจากกิตติคุณมาระโกบท 4 ข้อ 40 ถึง 41 ดังนี้ พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าทำไมพวกเจ้ากลัว พวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ พวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่งและพูดกันว่าท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอ ขนาดลมกับทะเลยังเชื่อฟังท่าน อาเมนหัวข้อเช้าวันนี้ข้าพเจ้าให้ชื่อว่าพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ การอัศจรรย์คือ การแหวกกฎของธรรมชาติ เมื่อพระเจ้าทำการอัศจรรย์เมื่อนั้นกฎธรรมชาติกฎแห่งธรรมชาติต้องหยุดทำงานชั่วคราว ในขณะที่พระเยซูคริสต์ทรงดำเนินบนน้ำในทะเลสาบกาลิลีเพื่อมาพบกับสาวกของพระองค์ ที่ ออกเรือไปล่วงหน้าแล้วนั้นพระองค์ต้องสั่งให้กฎแรงโน้มถ่วงของโลกหยุดทำงานสักครู่หนึ่ง พระองค์จึงสามารถเดินบนทะเลและไม่จม เมื่อเราเล่าเรื่องนี้แก่คนที่ไม่เชื่อฟังพวกเขาก็จะไม่เชื่อและไม่เข้าใจ เพราะความสามารถแบบนี้ขัดแย้งกับกฎธรรมชาติ ที่พวกเขาคุ้นเคยพี่น้องที่รัก เมื่อพระเจ้าทำการอัศจรรย์เมื่อนั้นกฎแห่งธรรมชาติต้องหยุดทำงานชั่วคราว เมื่อท่านทำการอัศจรรย์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อนั้นกฎแห่งธรรมชาติต้องหยุดชั่วคราวให้ท่านทำการอัศจรรย์เอเมนไหมครับพี่น้องแต่ข่าวดีก็คือว่าทุกสิ่งในจักรวาลนี้ไม่ได้ถูกควบคุมโดยกฎของธรรมชาติอย่างเดียวกัน มีแต่โลกใบนี้ที่อยู่ภายใต้กฎแห่งแรงโน้มถ่วง แต่เมื่อเราออกไปนอกบรรยากาศของโลกเราก็ต้องอยู่ในสภาพที่ไร้น้ำหนักดังนั้นเราจึงอธิบายได้ว่า พระเจ้าทรงมีพลังอำนาจเหนือกฎของธรรมชาติดังนั้นเราจึงเชื่อและมั่นใจว่าพระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ตลอดนิรันดร์เอเมนไหมครับพี่น้อง ด้วยนี้เช้าวันนี้พระบิดาของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงทำงานเป็นการอัศจรรย์ทุกวัน และทำงานในการเป็นการอัศจรรย์ในชีวิตของคุณทุกๆวัน เพราะพระองค์ไม่เคยได้อยู่ภายใต้กฎแห่งธรรมชาติที่พระองค์ทรงสร้าง ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่พระเจ้าทำงานสิ่งอัศจรรย์ย่อมเกิดขึ้นเสมอ ดังนั้นการอัศจรรย์จึงเป็นงานปกติสำหรับพระเจ้า แม้กระทั่งการสร้างสวรรค์ และโลกอีกทั้งสรรพสิ่งในโลกนี้โดยพระดำรัสสั่งก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เช่นกัน การทรงสร้างจากที่ไม่เคยมีมาก่อนไม่มีวัตถุดิบไม่มีเครื่องมือเครื่องจักรสิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นได้มาอย่างมีระบบระเบียบอย่างอัศจรรย์ ท่านที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้า เราต้องกลับมาดูตัวเรามนุษย์ก็มีสรีระร่างกายอัศจรรย์ สอดคล้องส่งเสริมหนุนเสริม ซึ่งกันและกันในอวัยวะทั้งหมดของมนุษย์เองจนทำให้เราสามารถมีสุขภาพแข็งแรงพี่น้องที่รักแม้ในยามที่พระเจ้าทรงแยกพระภาคมาบังเกิดเป็นมนุษย์ของเราพระนามว่าพระเยซู ในโลกใบนี้พระองค์ทรงสวมกายดินของมนุษย์ตามกฎธรรมชาตินั้น แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตในพระองค์ก็ทำการอัศจรรย์หลายอย่างที่เหนือธรรมชาติผ่านทาง พระเยซูคริสต์เจ้า ท่านที่รักในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นเราจึงเชื่อว่ามนุษย์ผู้ซึ่งอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติก็สามารถมีประสบการณ์เหนือธรรมชาติเช่นกันหากพระเจ้าทรงอนุญาตและทำงานผ่านชีวิตของเราเอเมนนะครับ เช้าวันนี้ตลอดทั้งวันนี้ขอให้เราทั้งหลาย ได้ เชื่อและวางใจในพระเจ้ายอมจำนนให้พระเจ้าทำงานผ่านชีวิตของเรานั่นคือทำการอัศจรรย์ผ่านชีวิตของเรา เพื่อคนอื่นจะได้รับพระเกียรติจากชีวิตของเราอาเมน